ต่อมาเด็กๆเปิดมาหน้าที่ 5 นะคะ หน้าที่ 5 เห็นเลข 5 ไหมคะ เลข 5 อยู่ที่วงกลม สีเหลืองนะคะ เลข 5 เลข 5 อาราบิกนะ อันนี้เลข 5 อาราบิกนะคะ ไม่ใช่ 5 ไทยนะ ทีนี้เรายังเรียนอยู่ในหน่วย ที่ 1 เมื่อฉันไปโรงเรียน เรื่องที่ 3 ชื่อของใช้ประจำตัวนะคะทีนี้ข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพของใช้ประจำตัวที่มีสัญลักษณ์เหมือนกับภาพที่กำหนดให้นะคะ ภาพที่เขากำหนดให้ข้อที่ 1 นะคะ เป็นแปรงสีฟันสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีส้มนะคะ ทีนี้เด็กๆก็มาดูช้อยเขาให้เลือกนะคะ เขากำหนดให้แปรงสีฟันอันแรกนะคะ อันแรก เขาบอกว่า ให้เหมือน อันแรกใช่ไหมคะ ที่เขากำหนดให้ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ว่าอันไหน เหมือน กับภาพแรกที่เขากำหนดให้กากบาทใช่ไหมคะ ภาพที่ 1 สีอะไรคะ สีฟ้าใช่ไหม แล้วเหมือนกันไหม กับอันที่เขากำหนดให้อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม เหมือนไหมคะ ไม่เหมือน เรากากบาทไหม ไม่กานะคะ ภาพที่ 2 ดูสิคะ สีอะไรเอ่ย แปรงสีฟันสีอะไร แปรงสีฟันสีชมพู เหมือนไหมคะ เหมือนภาพแรกไหม มันเหมือนไหมคะ มันไม่เหมือน แล้วกาไหม ไม่กานะคะ ดูภาพที่ 3 ดูสิคะ แปรงสีฟันสีอะไรเอ่ย สีส้มเหมือนกันไหม กับภาพแรกเหมือนกันไหมคะ เหมือนไหมคะ ถ้าบอกว่าเด็กๆเหมือนค่ะคุณครู เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกานะคะ กาทับเลยนะคะแปรงสีฟันอันแรก ดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ ผ้ากันเปื้อน สีอะไรเอ่ย สีฟ้า สังเกตดูนะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วก็จะมีรูปอะไรคะ รูปหมีเหรอ อยู่ข้างนี้ติดไว้ด้วยนะคะ เด็กๆลองมาดู3ภาพ 3 อันที่คะ มีอันไหนที่เหมือนกับภาพแรก ดู ข้อแรกนะคะ ภาพแรก เป็นผ้ากันเปื้อนสีอะไรคะ สีเหลือง แล้วก็มีติดรูปหัวใจด้วย เหมือนไหมคะ เหมือนภาพแรกไหม เหมือนไหมคะ เด็กไม่เหมือนครับคุณครู ไม่เหมือนเรากาไหมล่ะไม่กาคุณครูบอกว่ากาอันที่เหมือนเท่านั้นนะคะ ดูภาพที่สอง เหมือนไหมคะ เหมือนกันไหม เหมือนภาพแรกไหมคะ ที่เขากำหนดให้ ต้องดูด้วยนะคะว่าพื้นผ้าสีอะไรสีฟ้าแล้วลูกการ์ตูนที่มันอยู่ข้างในสีอะไรเหมือนกันไหม ถ้าเหมือน ก็ กานะคะ แต่เรามาดูข้อที่3ก่อน เป็นสีอะไรคะสีเขียวเหมือนไหมล่ะเหมือนไหม ไม่เหมือนนะคะเพราะฉะนั้นเราตอบข้ออะไรคะ ภาพที่2นะคะเราก็กาเลย ต่อมาข้อที่3เห็นไหมคะเลข3อาราบิกนะคะอาราบิก เป็นรูปอะไรคะเป็นรูปภาพแก้วนะคะแก้ว ชงกาแฟนี่แหละ ในภาพแก้วจะมีรูปอะไรคะในวงกลมจะมีรูปดาว แล้วก็จะมีที่จับด้วยเรามาดูซิ3ภาพที่เขากำหนดให้ว่าภาพไหนที่เหมือนกับภาพแรกนะคะ ดูอันแรก เหมือนไหมคะ รูปดาวเหมือนแต่มันมีหูไหมคะ ไม่มี แล้วมันเหมือนไหมมันไม่เหมือนเพราะฉะนั้นเรากาไหมไม่กานะคะ มาดูภาพที่สอง ภาพที่สองนะคะ เหมือนไหมคะดูสิ มีรูปดาวตรงกลางเหมือนกัน มีหูหิ้วเหมือนกันเลยกับภาพนี้ ใช่ไหมเหมือนกันไหม กาไหมคะ อ้าวกาภาพที่เหมือนนะคะ แต่เราลองมาดูดิภาพที่สาม ทำไมเราถึงไม่ได้กาเลยภาพที่สามเพราะอะไรมันใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่านะคะขนาดไม่เท่ากันนะคะก็มีหูหิ้วมีรูปดาวเหมือนกันแต่ความกว้างไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่กาแล้วก็มากาข้อที่สองเหมือนกันอันนี้ให้เด็กๆฝึกสังเกตนะคะในการสังเกตนะคะดูรูปรองเท้านะคะรองเท้าทีนี้ข้อที่4คุณน้อยลองบอกข้อไปนะคะข้อ4อันนี้เลข4สีอาราบิกนะคะ ดูภาพรองเท้าที่เขาให้กำหนดให้มานะคะว่าเหมือนอันแรกไหม ดูอันแรกนะคะเป็นรองเท้า คีบนะคะใช้ เท้าคีบนะคะเหมือนไหมไม่เหมือนนะคะ อ้าว ดูอันที่สอง เหมือนไหมคะ โค้งนี้รูปโค้งนี้เหมือนกันเลยนะคะ อันที่สาม เป็นรูปไขว้ เป็นภาพไขว้ เด็กๆคิดว่าภาพไหนเหมือนคะ อันที่สองนะคะ เหมือนเลยเรากาเลยนะคะ เพราะภาพแรกก็เป็นไปคีบเป็นคีบนะคะ อันที่สามก็เป็นไขว้มา มันไม่เหมือนกันกับภาพนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องกาข้อที่สองนะคะ หน้านี้ก็เสร็จนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ฝึกเขียนชื่อตัวเองตามรอยประที่คุณครูให้ไปนะคะ